สวัสดีครับสวัสดีกับ PK Audio นะครับวันนี้มีอีก 2 ตัวนะ อันนี้จะเป็นคอร์ส DBK นะครับผมด้านในจะเป็นแบบนี้เดิมๆโรงงาน สวัสดี FC ทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ตัวนี้ อะไหล่เกียร์ท็อปนะครับตัวนี้อยู่ที่ 1,500 พร้อมส่ง ถ้าท่านไปโมท่านก็หมดอยู่ประมาณ 1,500 นะครับผม ตัวนี้เดิมๆโรงงานไม่ได้โมเสียงดีนะครับ DBK นะครับผม สภาพโอเคใช้ได้นะครับสภาพสวย ก็จะมีรอยขันน็อตเนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะ นะครับ สภาพสวยนะครับผม 1,500 พร้อมส่งนะครับ DBK ตัวนี้ คอร์ส2ทางอะไหล่เกียร์ท็อปเสียงดีครับ เบสนุ่มลึกกลางแหลมใสๆเลยนะครับเนื่องจากอะไหล่ตัวนี้เป็นเกียร์ท็อปโรงงานได้มาตรฐานไม่ได้โมเองนะครับจะเป็น มาตรฐานของโรงงานเขาผลิตมาแบบนี้เลยนะครับผม คล้ายๆ NPE รุ่นแรกๆนะครับที่เสียงดีๆแต่ตัวนี้กลางจะใสกว่า NPE นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวมาดูตัวนี้ ตัวนี้นะครับจะเป็น EQ DBX 2231 ตัวท็อปมิลลิเมตรนะครับผม ตัวนี้ท่านช่วยพิจารณานะครับสายไฟเหมือนของแท้นะแต่เข้าตรงนี้ไม่เหมือน นอกนั้นเหมือนแท้หมดเลย ด้านในไม่พ่นสี แต่วอลลุ่มตรงนี้จะเชื่อมไม่ได้เพราะว่าเขาสามารถถอดที่อื่นมาใส่ได้ตรงนี้ด้านในมันจะเป็นขีด นะมันจะเป็นขีด ของแท้มันจะเป็นตัว T แต่ตรงเนี้ยแหวนนะครับแหวนดำเหมือนของแท้เลย ก้ำกึ่งไม่ใช่ว่าของแท้แต่ตัวนี้ผมจะตีเป็น ก๊อปเกรด A นะครับก๊อปเกรด A แท้ไม่ใช่ก๊อปเกรด A แบบทั่วไปที่ขายกันตัวนี้จะเป็นรุ่นแรกๆนะขายเมื่อก่อนจะตกอยู่ประมาณตัวละ 12,000 กว่าๆนะ ถ้าเป็นก๊อปเกรด A นะครับแต่ถ้าเป็นแท้ก็จะเป็น 16,900 ทางทีมงาน PK Audio นะครับไม่แน่ใจว่าก๊อปหรือแท้ แต่ตอนนี้ให้ความเห็นไปแล้ว อาจจะก๊อปเกรด AAA นะครับก๊อปเกรด AAA เนื่องจากว่าสายไฟตรงนี้เหมือนแท้ แต่เข้าหม้อแปลงมันไม่ได้เป็นสีฟ้ามันเป็นสี มันอาจจะเป็นสี มันเป็นสีฟ้าขาวอันนี้เป็นสีดำแดง แล้วมีอีกอย่างหนึ่งจากที่ดูนะครับ จากที่ดูก็มันเหมือนของแท้หมดเลยอะแต่หม้อแปลงนะครับ ไม่แน่ใจว่าหม้อแปลงเนี่ยเขาเปลี่ยนมาหรือเปล่านะเพราะตรงนี้มันเหมือนของแท้ใช่ไหมครับ เนี่ย สายไฟตรงนี้เหมือนของแท้เลยเห็นไหม ตรงเนี้ยหม้อแปลงตรงสองตัวนี้อาจจะถูกเปลี่ยนมานะครับ เพราะมันไม่ใช่หม้อแปลงของ SP ถ้าของแท้มันจะเป็นของ SP ผมรบกวนท่านย้อนดูคลิปย้อนหลังผมนะ แล้วเปรียบเทียบกับตัวนี้ นะครับผม ด้านในไม่พ่นสีแล้วมีตัวนี้เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมตอกรหัสเหมือนกัน ตัวนี้ก็มันจะเป็น ขีดไม่ใช่ตัว T นะครับ เนี่ย แต่ตรงนี้เชื่อเยอะไม่ได้บางทีเขาเอาที่อื่นมาใส่แต่ตรงนี้มันจะเป็นแหวนดำนะครับผม แหวนดำเหมือนของแท้เลยท่านรบกวนท่านดูคลิปย้อนหลัง นะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ สวิตช์มันก็เป็นเหมือนของแท้นะครับสวิตช์ปิดเปิดใช่ไหม สวิตช์ปิดเปิดเหมือนของแท้หมดเลย นะครับเนี่ย แล้วก็มีตัวเปียนี้นะฮะเนี่ยนะครับผม แปะตรงนี้นะครับแข็งนะครับผม ตัวนี้นะฮะทางทีมงาน PK.Audio ให้ท่านไปลุ้นเองแล้วกัน โดยทั่วไปนะครับ ตัวหนังสือก็ชัดเจนนะครับไม่เบลอนะครับผม ไม่เบลอคมชัดหมดนะครับ อาจจะเป็นของแท้แต่ว่าเขาเปลี่ยน ไอ้อันนี้มา หมดไอ้หม้อแปลง สายนี่มันไม่ใช่ถ้าสายนี่เป็นสีฟ้าคือของแท้เลย นะครับ วอลลุ่มนี้เชื่อเยอะไม่ได้เพราะบางทีเขาเอาที่อื่นมาใส่ของมันอาจจะหลวม หายนะครับเขาซื้อมาใส่ได้ ตัวนี้นะครับผม ลองพิจารณาดูนะครับ อาจจะแท้เปลี่ยนหม้อแปลงมาหรืออาจจะเกรด AAA ก็คือ 3A แท้ที่เมื่อก่อนขายตัวละ 12,900 นะครับผม ตัวนี้นะครับเราจะขายที่ 3,900 พร้อมส่งนะครับท่านไหนรีบ นะครับท่านไหนอยากได้จัดเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็น็อตมันก็เหมือนของแท้นะครับน็อตมันรูใหญ่เหมือนของแท้นะครับ น็อตมันรูใหญ่เหมือนของแท้เลย ต้องใช้รูใหญ่ที่ขันของแท้นะ อันเล็กขันไม่ได้หลวมต้องใช้รูใหญ่นะครับผม ลองพิจารณาดูนะครับตัวนี้ขายที่ 3,900 พร้อมส่งนะครับผม ขายที่ 3,900 พร้อมส่ง สนใจติดต่อมาเลยครับ 0884078974 มิกตัวนี้อยู่ที่ 2,750 พร้อมส่งนะครับ หน้าจอตรงนี้ใช้ไม่ได้นะ USB ใช้ไม่ได้ ดับไปละ จะเป็นของ ตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่นะฮะของมัตสุ ไฟออก4แถวเหมือนเดิมใช้กรุ๊ปได้หมดเอฟเฟกใช้ได้ปกติใช้ได้ปกติทุกช่องนะครับผม ตัวนี้จะอยู่ที่ 2,750 พร้อมส่งนะครับผม Power Mix 4,900 พร้อมส่งนะ ก็มีตัวแท้ตัวนี้อยู่ที่ 7,500 พร้อมส่งนะครับ ตัวแท้ ได้ลงคลิปก่อนไว้แล้วนะครับตัวแท้ ตัวแท้อันนี้แท้คือ volume โอ้แน่นมากเลย volume เป็นตัวที รบกวนดูย้อนหลังได้นะครับตัวนี้สภาพสวย เนี่ยมีแปะเหมือนตัวนั้นนะครับของแท้เนี่ย เนี่ยฮะ เห็นไหม คมชัดเหมือนตัวนั้นเลย เราพิจารณาดูครับตัวนี้ขาย 3,900 ตัวนี้ 7,500 ตัวนี้คือครบฟังก์ชันเหมือนมหาจักร ที่ลงไปคลิปก่อนหน้านี้ท่านย้อนหลังดูได้เลยนะครับผม 0884078974 ขอ เพิ่มเติมได้นะครับผมขอรู้เพิ่มเติมได้นะครับให้ดูหมดเลย พิจารณาเองนะครับ ทางเราเลยขาย 3,900 ไม่แน่ใจว่าของแท้เปลี่ยนไอ้อันนี้มาหรือเปล่า หม้อแปลงหรือจะเป็นก๊อป 3A แต่ก๊อป 3A ก็ไม่น่าเหมือนแท้ขนาดนี้ก๊อป 3A ข้างในมันก็จะเป็นสีดำมันจะไม่พ่นสีอย่างนี้อันนี้มันเหมือนของแท้หมดเลย นะครับ มันก็เลยตัดสินใจยากเลยนะครับ ไม่ค่อยสันทัดไม่ค่อยเจอนะ ถ้าก๊อป 3A ที่เคยเจอตอนนั้นก็คือสายไฟมันจะเป็นสีเหมือนของก๊อปนั่นแหละ สายไฟมันจะเป็นสีแดง มันจะไม่มีสีน้ำตาลนี่สายไฟมันจะสีแดงดำเหมือนของก๊อปแหละ แล้วก็ปิ้นมันจะเป็นแบบนี้ ปิ้นมันจะเป็นเหมือนของแท้ แล้วก็สายนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ แต่อันนี้สายไฟเนี่ยมันเหมือนของแท้แต่อันนี้เหมือนของก๊อป เดี๋ยวเขาเปลี่ยนหม้อแปลงมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ของแท้จะเปลี่ยนหม้อแปลงนะ อันนี้เขาเปลี่ยนเขาต้องเปลี่ยนทั้งคู่เพื่อให้มันเหมือนกัน ถ้าตัวนี้อีกของแท้ตัวนี้ของ ปลอมมันก็จะดูแตกต่าง แต่เนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนมาทั้งคู่นะครับอันนี้เราพิจารณาดู เพราะของก๊อปยังไม่เคยเห็นที่มันจะเป็นอย่างเงี้ย ปกติของก๊อป 3A มันก็จะพ่นสีหมดแหละ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมด้วยนะครับผม เนี่ยนะฮะสนิมมันไม่มีเลยนะฮะ ท่านลองดูนะผมขาย 3,900 พร้อมส่งนะครับผม สนใจติดต่อมาเลย 0884078974 นะครับตัวนี้อยู่ที่ 1,500 พร้อมส่งนะครับคอร์ส2ทาง DBK นะครับผม โอเคเนาะ เดี๋ยวท่านไหนสนใจติดต่อมาเลยครับ 0884078974 เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับผมอำลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยไดเวแลกนะครับ ไดเวแลก PA 3 ทาง preset พร้อมใช้งาน มีของแท้ไชน่าแท้ USA นะครับผม เริ่มต้นที่ 7,200 ถึง 7,900 นะ 0884078974 ครับผม สนใจ add ไลน์มาเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ